ทุกคนคือพวกมึงเชื่อเรื่องของอ่าโลกเนี่ยมันไอ้เหี้ยมันมันโคตรมหัศจรรย์ปะคือกูไปฟังแบบเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็นคนดังระดับโลกนะเว้ยอย่างยูทูบเบอร์มิสเตอร์บีสอ่ะคือเขาบอกว่า ก่อนที่เขาจะมาแบบมาเป็นยูทูบเบอร์มีคนติดตามหลักสี่ร้อยล้านเนี่ยเขาเขาเคย พูดถึงตัวเองเว้ยก็คือการบอกว่า แบบ แบบเรื่องนี้มันผมคิดว่ามันสำคัญมากอะเพราะว่าแบบคือเห็นเฮ้ยผมผมก็กลับมานึกว่าเฮ้ย บางทีโลกที่เราอยู่เนี่ยมันก็อาจจะเป็นแบบนี้จริงๆนะเว้ยแบบว่าคือถ้าเราอยากได้อะไรอะคือแค่ว่าเราต้องแบบ คิดว่าเราเป็นคนนั้นแล้วอะเรา คือสวมบทบาทแล้วเราเชื่อมั่นเชื่อมั่นสุดหัวใจว่าเราคือคนนั้นอยู่แล้วเว้ยแล้วเราก็จะได้ทุกอย่างที่เราต้องการตามที่เขาบอกนะฮะเพราะมันคือพลังงาน แบบคือโลกใบนี้เนี่ยพลังงานของความคิดมันคือ คือทุกอย่างอะนะฮะ แล้ววันนี้เนี่ยผมก็จะมาลองนะครับผมก็คือว่าผมจะบอกว่าผมคือยูทูบเบอร์ คนหนึ่งที่มีผู้ติดตามหลักสิบล้านภายในห้าปีนะฮะกูตั้งเป้าหมายไว้เลยและกูจะทำคลิปทุกวันให้พวกมึงดูนะฮะผม คือเอาจริงๆนะ กูตั้งใจมาก กูคือยูทูบเบอร์ ที่มีผู้ติดตาม สิบล้านภายในห้าปีนะกูทำนะเว้ยและคลิปนี้กูจะโฟดลง ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแล้วกูก็จะลงคลิปทุกวันแบบนี้นะฮะซึ่ง กูแบบ คือ คือเอาง่ายๆเลยกูกูอยาก คือกูจะเป็นคนนั้นอะ เอาง่ายๆแค่นั้นแหละคือกูบอกตัวเองเลยว่ากูจะเป็นคนนั้นกูจะเป็นยูทูบเบอร์คนนั้นที่มีผู้ติดตามหลัก สิบล้าน กูจะเชื่อ กูจะเชื่อทุกทางที่ เขาบอกว่ามันเป็นไปได้แล้วกูจะทำทุกอย่างให้มันเป็นไปได้ นะครับพวกมึง โอเคนะให้กำลังใจกูด้วยแล้วก็กดติดตามกูด้วยนะอย่าลืม